กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับในคลิปนี้จะพาไปย้อนตำนานวัดพระยาไกรวัดร้างใจกลางเอเชียทิกที่ประดิษฐานหลวงพ่อทองคำก่อนที่จะถูกย้ายเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ หนึ่งในวัดที่คนกรุงเทพหลายคนจะต้องเคยได้ยินและรู้จักกันคือวัดพระยาไกรเป็นทั้งชื่อของชุมชนชื่อแขวงการปกครองชื่อสถานีตำรวจนครบาลและยังเคยเป็นปลายทางต้นทางของเรือด่วนสายนนทบุรีวัดพระยาไกร แต่เคยเอะใจหรือไม่ว่าวัดพระยาไกรนี้ตั้งอยู่ตรงไหนทำไมเวลาเข้าพรรษาออกพรรษาทอดผ้าป่าทอดกฐินงานเทศกาลงานบุญต่างๆถึงไม่เคยมีข่าวคราวของวัดพระยาไกรให้ได้ยินบ้างเลยแม้ใครจะเคยบวชที่วัดนี้ก็ไม่มีจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากว่าวัดพระยาไกรกลายเป็นวัดร้างไปแล้วนั่นเอง งานค้นคว้าโดยละเอียดเกี่ยวกับความเป็นมาและการเปลี่ยนแปลงการใช้พื้นที่รวมไปถึงเอกสารที่เกี่ยวข้องกับวัดพระยาไกรนั้น พันนีบัวเล็กและอภิญญานนนาถได้เสนอไว้แล้วในบทความเรื่องเหลือเพียงนามวัดพระยาไกรในวารสารเมืองโบราณปีที่ 39 ฉบับที่ 2 ดังนั้นในบทความนี้คงเป็นการเพิ่มเติมข้อมูลบางอย่างเท่าที่พอจะสืบค้นได้ ให้เห็นภาพของวัดพระยาไกรมากขึ้น วัดพระยาไกรเป็นชื่อติดปากที่เรียกของคนทั่วไป แท้จริงแล้ววัดนี้เคยมีชื่อเป็นทางการว่าวัดโชตนารามด้วยเหตุผลที่ผู้สร้างคือพญาโดชิกราชเศรษฐีหรือบุญมาหรือเจ้าสัวสือซึ่งได้สถาปนาวัดนี้ขึ้นแล้วตั้งใจจะถวายให้เป็นวัดหลวงในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งในรัชกาลนั้น งานก่อสร้างปฏิสังขรณ์วัดวาอารามมีอยู่ทั่วไปในพระนครและหัวเมือง เป็นที่โปรดปรานพระราชหฤทัยของรัชกาลที่ 3โดยทรงรับเอาวัดที่เชื้อพระวงศ์ขุนนางข้าราชการบริพารสร้างไว้เป็นวัดหลวงทั้งสิ้นวัดโชตนารามจึงอาจเป็นหนึ่งในวัดที่สร้างขึ้นโดยเสด็จพระราชกุศลของรัชกาลที่ 3เช่นเดียวกับวัดอื่นๆในสมัยนั้น และเหตุที่เรียกกันว่าวัดพระยาไกรเพราะราชทินนามของผู้สร้างวัดที่ได้เปลี่ยนเป็นพระยาไกรโกษาวัดแห่งนี้จึงถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดพระยาไกรตามไปด้วย การเปลี่ยนแปลงการใช้พื้นที่ของวัดพระยาไกรเริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อได้ตัดถนนเจริญกรุงเข้ามาถึงมีผลให้ที่ดินของวัดถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนคือทางทิศตะวันตกริมแม่น้ำกับทางทิศตะวันออก ซึ่งในขณะนั้นชุมชนของกรุงเทพเริ่มขยายตัวลงไปตามแม่น้ำทางใต้ของพระนครมากขึ้น จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยรอบของวัดพระยาไกรถูกระบุว่าเป็นย่านที่อยู่อาศัยและธุรกิจของชาวต่างชาติ สภาพของวัดพระยาไกรดูจะไม่มั่นคงตั้งแต่ผู้สถาปนาถึงแก่กรรมลงโดยยังไม่ทันฉลองวัด แต่ได้กันปนาค่าพระครัวเรือนทาสไว้กับวัดแล้วอีกทั้งวัดแห่งนี้ยังไม่ได้รับเข้าเป็นพระอารามหลวงจึงไม่ได้มีการอุปถัมภ์โดยเจ้านายแต่อย่างใด ดังนั้นเมื่อถึงสมัยรัชกาลที่ 5 วัดแห่งนี้จึงทรุดโทรมลงเพราะทายาทของพระยาไกรโกษาซึ่งเหลืออยู่ในขณะนั้นคือเจ้าหมื่นเด็กชายสมบูรณ์ไม่สามารถรับภาระซ่อมแซมดูแลวัดได้ประกอบกับเหลือพระสงฆ์จำพรรษาอยู่อีกเพียง 4-5 รูป ทั้งนี้ยังมีเรื่องของข้อพิพาทในการถือครองที่ดินหลวงภายในเขตวัดพระยาไกรอีกมากซึ่งรายละเอียดได้รับการค้นคว้าไว้แล้วในบทความที่กล่าวมา ดังนั้นเมื่อปีพุทธศักราช 2440 ทางราชการจึงให้สิทธิ์ในการเช่าที่ดินของวัดพระยาไกรเพื่อเป็นท่าเรือและคลังสินค้าของบริษัทอีสต์เอเชียติกจึงเป็นช่วงเวลาที่นับได้ว่าวัดพระยาไกรหมดสภาพความเป็นวัดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทางบริษัทได้ใช้ประโยชน์จากอาคารอุโบสถวิหารเป็นสำนักงานแล้วภายหลังคงจะรื้อถอนลงจนหมดสิ้นสำหรับพื้นที่ก่อสร้างโกดังสินค้าต่างๆการศึกษาวัดพระยาไกรจึงต้องรวบรวมจากสิ่งต่างๆที่กระจัดกระจายกันอยู่ดังนี้ ภาพถ่ายและแผนที่เก่าบอกเล่าวัดพระยาไกร ที่ตั้งของวัดพระยาไกรแม้จะไม่ปรากฏหลักฐานที่เป็นสิ่งก่อสร้างอยู่แล้วก็ตามแต่จากแผนที่กรุงเทพฉบับเก่าๆก็พอจะระบุคร่าวๆได้ว่า ตั้งลงไปทางทิศใต้ของวัดราชสิงขรเล็กน้อยและเหนือวัดลาดบัวขาวขึ้นมาทางเหนือตามแม่น้ำเจ้าพระยาหรือปัจจุบันคือแนวของถนนเจริญกรุงตอนล่างและเป็นที่รู้จักกันดีในนามของศูนย์การค้าสมัยใหม่ชื่อเอเชียติกเดลิเวอร์ฟอนต์นั่นเองสิ่งก่อสร้างของวัดพระยาไกรเท่าที่จะสืบทราบได้คืออุโบสถและวิหารซึ่งไม่เหลืออยู่แล้วในปัจจุบัน แต่ยังพอมีภาพถ่ายเก่าในราวสมัยรัชกาลที่ 5-6 ให้พิจารณาบ้าง ภาพถ่ายภาพแรกแสดงให้เห็นถึงแผนผังของวัดพระยาไกรเท่าที่ยังเหลืออยู่ในขณะนั้นว่า มีอาคารสองหลังคืออุโบสถกับวิหาร มีขนาดไล่เลี่ยกัน อาคารสองหลังตั้งอยู่ในแนวที่ตัดเกณฑ์ทิศกันคล้ายรูปตัวทีในอักษรโรมันซึ่งได้พบแผนผังของเขตพุทธวาสเช่นนี้ในวัดซึ่งออกแบบสร้างหรือปฏิสังขรณ์ในสมัยรัชกาลที่ 3 บางแห่งด้วยเช่นวัดราชโอรสารามวัดสุทัศนเทพวรารามเป็นต้น ส่วนอีกภาพถ่ายหนึ่งเห็นรูปของอุโบสถเป็นอาคารแบบพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่ 3 คือเป็นอาคารทรงสูงมีเสารองรับภาลัยรอบหลังคาเครื่องบนซ้อน3ชั้น อาจเคยมีตัวลำยองช่อฟ้าใบระกาหางหงอยู่แต่หักหายไป จึงเป็นอาคารรูปกึ่งแบบประเพณีและกึ่งราชนิยมในรัชกาลที่ 3 ซึ่งก็พบการก่อสร้างอยู่ทั่วไปในสมัยนั้น เช่นอุโบสถวิหารของวัดราชนัดดาเป็นต้น ภาพถ่ายเก่าอีกภาพหนึ่งซึ่งน่าสนใจมาก แสดงภายในของพระวิหาร ขณะที่ถูกใช้เป็นสำนักงานของโรงเลื่อยบริษัทอีสเอเชียติก มีพระประธานขนาดใหญ่ ฐานยกสูง และมีร่องรอยของจิตรกรรมฝาผนังด้านหลัง พระประธานและเหนือช่องหน้าต่าง ยังพอสังเกตเห็นรูปแบบได้ว่า มีการวาดทิวทัศน์ และบ้านเรือนเป็นตึกอย่างฝรั่ง อันเป็นอิทธิพลตะวันตกที่เริ่มแพร่หลายในจิตรกรรมแบบประเพณีของไทย ในช่วงรัชกาลที่ 3 ลงมาเช่นกัน แต่ก็ไม่อาจระบุได้ชัดเจนว่าเป็นจิตรกรรมเล่าเรื่องอะไรกันแน่ ภาพถ่ายเหล่านี้น่าจะเป็นหลักฐานเพียงไม่กี่ชิ้น ที่ระบุถึงถาวรวัตถุแท้ๆของวัดพระยาไกรว่าเคยมีอยู่จริง และสามารถวิเคราะห์ได้ถึงรูปแบบศิลปกรรมของวัดพระยาไกรที่ถูกบันทึกเอาไว้ในภาพถ่ายนั้น สอดคล้องกับประวัติที่กล่าวว่า สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ด้วย พระพุทธรูปสององค์ มรดกสำคัญของวัดพระยาไกรที่รู้จักกันดีในปัจจุบัน คือพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยจำนวน2องค์ ที่ได้อัญเชิญมาจากวัดร้างแห่งหนึ่ง เมื่อพุทธศักราช 2478 พระพุทธรูปองค์แรก ภายนอกเป็นปูนปั้น ถูกอัญเชิญไปไว้ที่วัดไตรมิตรวิทยาราม และเมื่อจะเคลื่อนย้ายไปประดิษฐานยังวิหารที่สร้างใหม่ เมื่อพุทธศักราช 2498 ปูนที่หุ้มอยู่กระเทาะออก จนเห็นว่าภายในเป็นโลหะ มีสีสุกปลั่ง จึงเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่หล่อจากทองคำ และสามารถถอดออกไปหลายชิ้นได้ เมื่อนำเอาปูนปั้นที่หุ้มออกจนหมด จึงพบว่าเป็นพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยงดงามมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่า พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร ปัจจุบันประดิษฐานภายในวิหารยอดมณฑปของวัดไตรมิตรวิทยาราม ซึ่งสร้างแล้วเสร็จไม่นานมานี้เอง ทางวัดไตรมิตรวิทยาราม ได้มีนิทรรศการถาวรเกี่ยวกับความเป็นมาของพระพุทธรูปองค์นี้ โดยจัดอยู่ในวิหารนั่นเอง ยังนำเอาวัตถุเช่น ชิ้นส่วนฐานพระพุทธรูปสลักหินอ่อนที่ได้จากวัดพญาไกร และเศษปูนที่พอกองค์พระเดิมนำมาจัดแสดงอยู่ด้วย ส่วนพระพุทธรูปอีกองค์ เป็นพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่ ศิลปะสุโขทัย ถูกอัญเชิญไปยังวัดไผ่เงิน ย่านตรอกจันทร์ และยังได้รับความนับถือบูชาจากประชาชนทั่วไป ชื่อว่า หลวงพ่อสำริด วัดไผ่เงิน เดิมชื่อวัดไผ่ล้อม ประวัติวัดกล่าวว่า เมื่อพุทธศักราช 2482 ได้มีการยุบวัดเงินจากคลองเตยเพื่อเวียนคืนที่ สร้างท่าเรือกรุงเทพ มารวมเสนาสนะด้วยกัน แล้วในพุทธศักราช 2486 จึงอัญเชิญพระพุทธรูปหลวงพ่อสำริดจากวัดพระยาไกรมาประดิษฐาน จึงนำเอาชื่อวัดเดิมทั้งสองแห่งนั้นมาเป็นสร้อยชื่อวัดด้วยว่า วัดไผ่เงินโชตนาราม และที่น่าสนใจคือวิหารหลวงพ่อสำริดที่สร้างในปีพุทธศักราช 2501 ตามจารึกหินอ่อนในวิหาร นั้นมีชื่อของคณะพระป่าสามัคคี ชาววัดพระยาไกรติดตามมาร่วมสมทบทุนด้วย พุทธลักษณะของพระพุทธรูปสององค์นี้ ตรงกับแบบที่เรียกว่า พระพุทธรูปสุโขทัยหมวดใหญ่ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยรุ่นที่สวยสมบูรณ์มากที่สุด กำหนดอายุได้ราวปลายพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 โดยพระพุทธรูปขนาดใหญ่นั้น เมื่อหล่อจะแยกกันเป็นชิ้นๆ แล้วจึงมาประกอบกันภายหลัง ดังเช่นกรณีของพระพุทธรูปทองคำที่พบว่าถอดออกจากกันได้ พระพุทธรูปเหล่านี้เชื่อกันว่า คงจะถูกเคลื่อนย้ายจากหัวเมืองเหนือ สุโขทัยศรีสัชนาลัย ลงมายังกรุงเทพ ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เช่นเดียวกับหมู่พระพุทธรูปนับพันองค์ ภายในอารามต่างๆของพระนคร และมีบางส่วน ซึ่งพระมหากษัตริย์ พระราชทานให้ประดิษฐานไว้ตามวัดที่เชื้อพระวงศ์ขุนนางสร้างปฏิสังขรณ์ซึ่งก็เป็นไปได้ว่า วัดพระยาไกรโกษา ซึ่งเป็นข้าหลวงรับใช้ใกล้ชิด เบื้องพระยุคลบาทของรัชกาลที่ 3 คงจะได้รับพระราชทาน พระพุทธรูปขนาดใหญ่สององค์นี้มา เพื่อเป็นพระประธานภายในวัดที่ตนสร้างด้วย แต่ในสมัยนั้นคงจะยังไม่ทราบกันว่า พระพุทธรูปองค์หนึ่ง เป็นพระพุทธรูปที่หล่อด้วยโลหะ มีค่ามหาศาล เพราะถูกปูนพอกหุ้ม จนมีพุทธศิลป์เปลี่ยนไป มิฉะนั้น วัดพระยาไกรก็คงไม่ต้องสูญเสียสถานภาพความเป็นวัดไป เพราะขาดแคลนบุคลากร และทุนทรัพย์ในการบำรุงรักษาตัววัดเช่นนี้ ปัจจุบัน วัดโชตนาราม หรือวัดพระยาไกร เหลืออยู่แต่เพียงชื่อติดปากของย่านสถานที่ และเขตการปกครองของกรุงเทพมหานคร แต่ตัววัดนั้นไม่มี แม้แต่หมุดหมายให้ชี้ได้เลยว่า บริเวณใดเคยเป็นอุโบสถ วิหาร เพราะผ่านการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนับร้อยปี จากการเป็นวัด สู่ท่าเรือ โรงเลื่อย ของบริษัทอีสเอเชียติก จนกระทั่งพื้นที่บริเวณนี้ จะต้องผันหน้าที่ใช้งานจากเขตอุตสาหกรรมมาเป็นย่านการค้าสมัยใหม่ โดยมีชื่อล้อกันกับของเดิม คือเอเชียติกเดอะริเวอร์ฟรอนต์และยังถือว่าโชคดีกว่าวัดร้างอีกหลายแห่งในบางกอก ที่ยังมีการสนใจค้นคว้าบันทึกเรื่องราวของวัดพญาไกรจัดแสดงเอาไว้ ทั้งณสถานที่จริงในปัจจุบัน และที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญที่ได้จากวัดนี้ เพื่อให้ผู้คนทราบถึงความเป็นมาของวัดที่ไร้ร่องรอยแห่งนี้สืบไปภายหน้า ขอขอบคุณแหล่งที่มาศิลปะแม็ก .com แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ